เป็น ความสวยงามของ โลหะปราสาท ราชนัดดา กรุงเทพมหานคร ศิลปะที่ ความสำคัญ ที่ประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุ เป็นความละเอียดอ่อนปราณีตของศิลปะ หรือว่ายอดปราสาททำได้สวยงามอ่อนช้อย มีเยอะมากครับ ปราสาทโลหะปราสาท เป็นที่เก็บเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ มี นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะเหมือนกัน สีทองใช่ไหมปิดทอง ทองได้สวยงาม